เอาละครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำเมนูปลาครับ นั่นก็คือปลานิลทอดผัดพริกแกงครับ วันนี้คุณนายทองย้อยขอเมนูนี้ครับ เขาจะเอาไปฝากน้องสาวเขา และอีกเมนูนั่นก็คือ ต้มผู้กองครับ เมนูนี้สดร้อนๆสดชื่นคล่องคอ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าครับ เราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับผม ปลานิลทอดผัดพริกแกงครับ ทีนี้เราก็นำปลาของเรานะครับ มาทอดให้สุกเลยนะครับผมเอาละครับเมื่อเตรียมของทุกอย่างเรียบร้อยก็ทำการผัดพริกแกงได้เลยครับ เริ่มต้นที่น้ำมันนะจ๊ะ แล้วก็ลงพริกแกงของเราได้เลยครับ วันนี้ใช้พริกแกงเยอะหน่อยนะครับ ประมาณสองขีดนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนเลย เอาละครับพริกแกงของเราเริ่มสุกหอมแล้วครับ นี่ดูฮะโอ้กลิ่นได้อย่างใจมากจริง ทีนี้เติมน้ำได้เลยครับ วันนี้ไม่มีน้ำล้างครกนะครับ ใช้น้ำเปล่านะครับ เพราะว่าพริกแกงเราตำไว้แล้วนะฮะ ตำไว้เป็นกระปุกกระปุก ผัดพริกแกงกับน้ำมันให้สุกหอมเลยนะครับ ผัดให้หอมไปสามบ้านแปดบ้านนะ <laughs> ทีนี้ก็ปรุงรสได้เลยครับผม ตัดหวานนิดหน่อยนะครับ ด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ ใช้น้ำหนักมือนะฮะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ ทำไปชิมไปอ่ะ แล้วก็กระชับรสชาตินิดนึง <laughs> คุณนายทองย้อยนั่งมองอยู่ <laughs> ผงปรุงรสครับ จัดไปสองช้อนนะครับวันนี้ เพราะปลาเยอะ ผัดเคี่ยวเลยครับ ให้น้ำตาลปี๊บของเราสุกนะครับ เอาละน้ำตาลของเราได้ที่แล้วครับ ทีนี้ก็ชิมเบิ่งจักหน่อย ความเผ็ดได้ ความเค็มได้ ความหวานมา พอแล้วครับแม่ ทีนี้ก็ลงได้เลยครับ กับกระชายที่เราซอยไว้นะครับ คุณแม่ซอย ใส่กระชายนะฮะ ดับกลิ่นคาว หอมดี ต้องใส่นะ จำเป็นต้องใส่นะ เอาละครับพอเราผัดพริกแกงไปเรื่อยๆให้กระชายเนี่ยครับสุกแล้วนะครับ อืมดูที่ฮะสีสัน แหมได้ดังใจพอใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับสีจะสวยมากชิมอีกที อืม perfect ทีนี้ก็ลงครับปลาที่เราทอดไว้นะครับวันนี้ปลานิลนะจ๊ะคุณนายทองย้อยเขาจะเอาไปฝากน้องสาวเขานะญาติ ทำเพื่อทำเพื่ออ่าค่อยๆคลิกนะครับ ชิ้นเดียวก็กินข้าวหมดหม้อแล้วเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่มาก เอาละครับปลาของเรานะครับจะดูดน้ำแกงไปเรื่อยๆนะครับผมทีนี้ก็โรยผักหอมๆอย่างเดียวเลยคือใบมะกรูดนะจ๊ะ นี่แม่ซอยใบมะกรูดไว้ปิดแก๊สได้เลยครับ ไปครับจัดจานกันดีกว่าครับ เอาละครับส่วนนี้ก็คือนะฮะต้มผู้กองนะครับหมูสับนะครับตัวนี้เนี่ยมีคลิปไว้ให้แล้วนะครับสดร้อนๆคล่องคอดีจังเลยไปตักใส่จานกันดีกว่า เติมพริกกับเติมมะนาวหน่อยนะครับจิตจ้าดน่าดูฮะเมนูนี้ต้มผู้กองนะครับ ไปกินข้าวกันดีกว่าแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมมากินข้าวด้วยกันครับ วันนี้มีแกงจืดนะครับเป็นต้มผู้กองนะครับแล้วก็ปลานิลนะฮะผัดพริกแกงแล้วแม่ก็เอาไปให้น้าหยัดด้วยเนาะ
อืม
ฮะ <laughs> เป็นห่วงน้องตัวเอง <laughs> อ่ะลุยเลยนะครับ
อ้าวกินข้าวด้วยกัน ยายน้อย มากินข้าวด้วยกัน
<laughs> อ่ะลุยเลยหนุ่มน้อย
อืม เอาไหนเอาเลย
วันนี้หมูยอนี่ตาไม่ได้ทอดนะตานึ่ง เข้าใจปะ ตอบครับ
อืม
อ่า และที่สำคัญก็มีแกงนี่ฮะโอ้โหฝีมือแม่ผัดซี่โครงไก่ <laughs> เมนูประหยัด ซี่โครงไก่สิบบาท
อืม
เอาเลยละครับวันนี้
กินกินในสามมือสิบบาทอะ
<laughs> อ่าเริ่มต้นนี่แหละครับ นี่ต้มผู้กองอืมผมอยากให้แม่ อ่ะเอาช้อนให้ตาคันนะครับ นี่เลยอยากให้แม่ซด อันนี้มันมีความเปรี้ยวนะ แล้วก็ เผ็ดนิดๆได้ไหมฮะ
อืม
สดชื่นเนาะ
อร่อยดี
ก็คือแกงจืดผักกาดดองเนี่ยใส่หมูสับปั้นเป็นลูกๆ อื้อหือ เนื้อปลาแน่นๆและที่สำคัญก็คือนี่ ของโปรด แม่ทำเมนูเนี้ยผมนึกถึงแกงคั่วหนูเลยอะ หนูสับหนูที่ไปจับมาแล้วมาสับแล้วแกงแบบเนี้ยอร่อยมาก
ไม่มีที่อย่างเนี้ย
เคยกินเปล่า
กินได้นะไม่เผ็ดตรงโน้นอ่ะ
อ่า เห็นเมื่อวานตาเห็นว่ากินปลาไหลอยู่นะ ใช่ป่ะ <laughs> อร่อยอร่อยอร่อย เมนูต้มผู้กองเนี่ยครับผมมีแล้วนะฮะมีคลิปอยู่ในช่องนะครับวันนี้ก็เลยรวบรัดนะฮะ วิธีทำแบบนั้นแหละครับอร่อยสดชื่น ฝนตกตกอากาศเย็นๆเนี่ยครับทำกินเลยฮะสดร้อนๆคล่องคอ อาจารย์จะนี่ยกให้เลย อ่ะเอาถ้วยมา นี่ สดชื่น อ่ะ นี่แหละแล้วก็ไข่เจียวของโปรด อ่ะขอแม่นิดนึง ของโม่ตักเองนะอยู่ใกล้ๆนะครับ อืม ตับเผ็ดได้ดี
นึกอร่อยก็มั่งไม่น่านั่งดูน่ะ
<laughs>
<laughs> ถ้านึกอร่อยก็กินกินเลย
นึกอร่อยอร่อยก็นั่งกินข้าวพร้อมกับเราเนี่ยแหละเนาะ
อืม
ปลานิลตัวไซส์ขนาดนี้นะครับแม่โลละหกสิบห้าบาทผมก็ซื้อมาสองโลเพราะว่าเอาไปแบ่งแบ่งระหยัดด้วยเนาะ
อืม อืม อืม
อ๋อ เดี๋ยวกาวน่าดู อ่ะเนี่ยครับ อ่ะให้ลองไม่เผ็ดจัดหรอกเผ็ดนิดหน่อย ไหวไหม
ปล่อยครับ
อืม เห็นป่ะมันแดงแต่ว่ามันไม่เผ็ดจัด เผ็ดหวานๆนี่นิดนึงครับเอาก้างออกไปแล้ว <laughs> ผมชอบของแม่จัง <laughs> โดนใจอะ
พ่อบอกไม่ค่อยเผ็ด
<laughs> นั่นน่ะพ่อนะ
อืม อืม
แล้วกลัวเขากินไม่ได้ นะเผ็ดจัด บอกไม่เผ็ดอีกแหม
แม่ก็ว่าเผ็ดแล้วนะนะ
หมดแล้ว
เอาข้าวไหม
เพิ่มไหม
เพิ่มครับ
อ่า
เอาเอาเนี่ยเอาเนี่ย
จากกัน
เดี๋ยวยายไม่หมด
อืม
อืมเอาอะไรเลยตักเอาเลย
เมนูต้มผู้กองเนี่ยบอกตรงๆนะว่าแนะนำให้ทำเลยนะครับ ถ้าใครอยากกินกินแบบแกงจืดแต่รสชาติแซ่บๆนะโอ้โหได้ดังใจ อื้อหือ อร่อย
ตดน้ำชื่นใจดี
อืม ซดน้ำซุปร้อนๆชื่นอกชื่นใจ
พี่ชีมายัง
มาแล้วครับ
วันนี้หลังจากเลิกเรียนแล้วเนี่ยหนูว่ามีการบ้านปะ
เย่เย่
เราทำเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้จะฝึกเจียวไข่กระตาปะ
ฝึก
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเจียวนี้เจอกัน อืม เอาข้าวเพิ่มไหม
เพิ่มครับ
<laughs> หนูหนูต้องไปตักตรงตรงหม้อตรงนั้นได้ปะ
ตักน้ำหมอบอ่ะ
เมื่อกี้ตาถามนะหนูบอกพอ
อร่อยที่หน้า
<laughs> เออ เพิ่มข้าวได้เหรอ
ไปไปคดข้าวเอา
อ่าเดี๋ยวผมตักให้ นี่ครับ ไว้ดับเผ็ดนิดๆหน่อยๆนะฮะเอาละครับเดี๋ยวมันจะนานไปนะฮะกินง่ายอยู่ง่ายกับพวกเรานะครับหรือว่ากับนายแทนนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับปลานิลทอดนะครับแล้วก็ราดนะครับพริกแกงเนี่ยผมทำไว้ให้ดูในช่องแล้วนะครับวิธีทำไม่ยากหรอกครับผมชอบสไตล์ไหนชอบรสชาติไหนก็ปรุงเอานะครับแต่วันนี้รสชาติไม่เผ็ดจัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเด็กกินไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวนายอยากกินไม่ได้เนาะ
อืม
เป็นห่วงน้องสาวตัวเองเหรอ <laughs> เดี๋ยวไปรับนายอยากไปกินข้าวด้วยกันไหม
มาได้ก็ดีสิ
ครู ครับ ครัวเราจะถล่มไหม
มาลำมาไม่ได้สิ
อ่าเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวผมจะไปรับมาทานข้าวด้วยกัน แล้วก็เมนูที่สองเนี่ยนะครับก็คือต้มผู้กอง ก็คือไปแกงจืดผักกาดดองนี่แหละครับจะใส่กระดูกหมูกระดูกไก่นะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับหรือจะใส่หมูสับก็ได้นะฮะ ไปแกงจืดที่รสชาติแซ่บๆมีความเปรี้ยวนะครับมีความเผ็ดเล็กๆปลาสดๆมาทำแบบนี้นะครับเนื้อมันฟูอร่อยมากจริงๆนะฮะสำหรับเมนูนี้ ไม่อยากให้พลาดจริงๆและหลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับอาการบาดเจ็บก็ดีขึ้นนะฮะ ตกลงเนี่ยผมหยุดไปเป็นเดือนเลยนะเนี่ย <laughs> แย่เลย โอ้ยถ้าไม่ได้แม่ผมนะทำกับข้าวให้กินทุกวันเลยอืม
ให้กินน้ำพริกตั้งหลายวัน
<laughs> กินน้ำพริกผักต้มนะ
กินน้ำพริก
และสำหรับวันนี้นายแทนต้องขอตัวโม่ยาวก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่เมนูหน้ากับนายแทนนะครับแล้วพร้อมด้วยคุณแม่ผมด้วยนะคุณนายทองย้อย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ผมจะทำลาบปลาดุกให้ผมกินนะครับแล้วผมจะแกะสูตรมาทำให้ทุกคนได้รับชมนะครับเมนูของเราไม่ยากเนาะ
ไม่อยากหรอก
ขอให้เป็นคนที่ชอบทำอาหารเนาะ
คนทำอาหารเก่งๆอ่ะเขาคิดเป็น
ดัดแปลงเป็นใช่ไหม
ดัดแปลงทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
<laughs> ครับให้เกิดเมนูใหม่ๆรสชาติก็อร่อยเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบายนะจ้า
จ้า <laughs> เมื่อคืนฝนไม่ตกนะร้อนเนาะ
อืม
โบ สวัสดีสิ
หน้าหน้าใสหน้าโวน
<laughs> อาโบ
แก้มทองเลย
จ้า
สวัสดีครับ
ว้าวโอเคบาย
อืม